ตอนนี้ โลกกำลังวุ่นวายก็เป็นเพราะว่าจิตนำไปนี่แหละ ในหลักปฏิบัติพระพุทธเจ้าสอนให้เห็นเรื่องความรู้สึกที่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่เพลินในเวทนา ไม่ปล่อยให้จิตนำไหลไปในทางที่ไม่ดี ที่พูดนี้ไม่ได้ห้ามไม่ให้คิด คิดได้ แต่เวลาจะคิดเนี่ย ท่านบอกว่าให้เราสั่งให้มันคิด อย่าปล่อยให้มันลากเราไปคิด พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตตัง ทันตัง สุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้ว นำสุขมาให้ นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นเหนือความสงบไม่มี ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นผู้นำ มีใจถึงก่อนสำเร็จได้ด้วยใจ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรตั้งสติก่อนสตาร์ท ถ้าปล่อยเผลอเพลินแล้วมันวุ่นวายไปหมด หลักปฏิบัติง่ายๆ อยากจะฝากนะทำอะไรก็ขอให้รู้สึกตัว จะพูด จะทำ จะคิด จะประกอบภารกิจอะไรก็แล้วแต่พยายาม กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว คนปฏิบัติธรรมเมื่อเข้าใจธรรมะแล้ว ทุกอย่างรอบกายสามารถที่จะเอามาสอนใจเราได้หมดเลย